แม่ดูสิ ไหนแม่ดูสิ ไหนแม่ดูสิ ตาหนูเป็นอะไรไหนแม่ดูสิ ตาจักไปโดนนี่หยังพี่น้องเอ้ย เจ็บตาพะนาลูกชายข่อย ลูกชายแม่เจ็บตาเลย ไม่รู้ไปโดนอะไร ดูสิ น่าสงสารจังเลย น่าสงสารมากๆเลยครับผม นอนอยู่เฉยๆก็เป็นครับ ไม่รู้ไปโดนอะไรครับ หนูไม่รู้ไปโดนอะไร หยอด หยอดตาไปสองรอบแล้วครับ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ครับ ยังไม่หายเลยครับ ตาหนูไม่รู้เป็นอะไรครับ หนูไม่สบายนะครับวันนี้ หนูอยากเล่นจับแม่ โอ้อยากเล่นจับแม่ แต่หนูจะไม่สบายครับ หนูอยากเล่นจับแม่ครับ อืม หนูรักแม่ หนูรักแม่นะครับ แต่หนูจะไม่ไม่สบายครับวันนี้